สวัสดีค่ะ แม่พามาดู เด็กน้อยเล่นเพลินๆนะคะ ดูนะคะ คึกคักคึกคักมากทองมีของแม่ หืม ทองมีคึกคักมาก ส่วนคนนี้ไม่ต้องมาป่วนแม่เลย ฮะไม่ต้องมาป่วนแม่เราอ่ะ ทองแท่งค่ะ อ่ะ กำไลทองแม่ก็นึกว่าหายไปไหน มาแอบหลบเล่นกับลูกในอุโมงค์เหรอลูกหืมโอ้ย แม่ก็ว่าเอ๊ะกำไลทองหายไปไหนตั้งนาน พอทองแท่งกระโดดออกมาแม่กำไลทองก็กดกระโดดตาม แม่ลูกคู่นี้ตัวติดกันจริงๆหืมหืมทองแท่ง ทองแท่งเขาจะตัวติดกับแม่กำไลทองมาก ถ้าแม่อยู่นี่เขาจะ อ้อนแม่เขาตลอด ตัวอื่นไม่เท่าไหร่นะคะ แต่ถ้าเป็นทองแท่งเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ ทองมาดหลับ อืม ตัวแสบนี้ ตัวแสบนี้มากวนแม่กิ่งแล้วอืม อันนี้ อันนี้ไปนู่นเลย ไหนจะปีนมาหาพี่ได้ไหม ปีนมาหาพี่ได้ไหมลูก หืม ปีนข้ามอุโมงค์ได้ไหมเราอ่ะ ปีนข้ามอุโมงค์ได้ไหม หืม อืม เลี้ยงลูกเหนื่อยไหมลูกหืมกำไรทองเลี้ยงลูกเหนื่อยไหม หนูเก่งมากเลยลูก หนูเลี้ยงลูกดีมากเลย หนูดูแลลูกหนูดีมากเลย เมื่อเช้าแม่ตื่นขึ้นมาค่ะ แม่เห็นกำไรทองพาลูกๆไปนั่งอยู่ตรงบันได แต่ไม่พาลูก ไม่พาลูก เอ่อ ลงไปข้างล่างนะคะ คือนั่งอยู่ตรงหัวบันไดตรงหน้าห้องแม่ น่าจะพากันไปนั่งตั้งนานแล้วค่ะ ยังไม่ต้องฝึกให้ลูกลงข้างล่างนะลูกนะ นะ ออกไปได้แต่ยังไม่ต้องฝึกให้ลูกลงไปข้างล่าง ให้อยู่ข้างบนก่อน สงสัยแม่กิ่งต้องหาวิธีทำ กรงข้างหลังให้น้องเขาแล้วอะค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะ จะได้เอาไว้สลับเข้าสลับออกกับพวกหกทองนั้นได้ แต่แม่กิ่งก็จะค่อยๆดูไปค่ะว่าจะทำยังไง ว่ามันจะกักขังน้องได้แล้วก็ ทำก็ ก็ต้องระวังเรื่อง ยุงเพราะข้างหลังอะยุงจะเยอะ ถ้าเอาไปไว้ข้างหลังข้างหลังยุงมันจะเยอะก็ต้องหาวิธีทำ อืมทองมาดหลับอยู่ลูก กระโดดขึ้นไปอย่างนั้นก็โดนกันสินะหืม หืม เรานี่ ทองมีกับทองแท้แสบสุดค่ะในบ้าน ดูดูแล้ว ดูทองแท่งค่ะหนีขึ้นไปนอนตรงโน้นละ หนุ่มน้อยของเรา วันนี้หลับ อืม มีแต่สองคนนี้แหละ ยอมหลับไม่ยอมนอน หืม ไปป่วนไปป่วนเขาข้างบนแล้วค่ะ วิ่งไปวิ่งมา